สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รวม สี่ SSD สองสี่ศูนย์ เร็วแรงความจุเยอะครับ ราคาถูกคุ้มไม่ถึง สามพัน บาทสำหรับไว้อัปเกรด notebook กัน อันแรกเป็น Kingston วี สามศูนย์ศูนย์ สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ เจ ไอ บี ตัวนี้ถึงแม้ว่ามีราคาแพงกว่าใครครับ แต่ด้วยความน่าเชื่อถือจากแบรนด์ Kingston ในรุ่น SSD Now วี สามศูนย์ศูนย์ แล้วเนี่ย จึงไม่น่ากังวลใจเลยครับ มาพร้อมด้วยความเร็วการอ่าน สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อมาเป็น Silicon Power เอส หกสิบ Advice เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ SSD บ้านเราเลยครับ มาพร้อมด้วยราคาที่ถูกพิเศษสนนราคาเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมความเร็วที่ไม่ได้แย่เลย นั่นก็คืออ่าน ห้าร้อยยี่สิบ เอ็ม บี แล้วก็เขียน สี่ร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ครับ ต่อมาเป็น Zotac SSD สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ Diva เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวราคาถูกที่มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับ พร้อมด้วยความเร็วในการอ่าน ห้าร้อยหกสิบ เอ็ม บี แล้วก็เขียน ห้าร้อยสี่สิบ เอ็ม บี สนนราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมใส่โค้ดส่วนลดได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วย Cteking SSD สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ Diva ทางทีมงานเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วครับ แล้วก็เป็นตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียว มาพร้อมด้วยความเร็วในการอ่าน ห้าร้อยสามสิบ เอ็ม บี แล้วก็เขียน สี่ร้อยสิบ เอ็ม บี ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเพื่อนๆมีข้อสอบถามอย่างไรครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube แล้วก็ Subscribe เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ